ข้าคือนักศึกษา สอบหาตำรานอกห้องเรียน ไม่ใช่วิชาขีดเขียน ไม่ได้เรียนในอาคารห้องแอร์ ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน
นี่นะครับเราก็อยู่กับพิธีกรสาวสุดสวยของเราแล้วนะครับสวัสดีครับพี่เตย
ค่ะสวัสดีค่ะน้องมอสสวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
วันนี้พี่เตยจะเป็นไกด์พาเราไปดูการฝึกของน้องๆนักศึกษาวิชาทหารใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ วันนี้ขอรับหน้าที่อ่าวันนี้มีสองหน้าที่อ่ะเดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นพิธีกรรับเชิญให้น้องมอสแล้วกันเนาะ
ครับผม
ทหาร ข้าคือนสท ข้าคือรอดอ รักษาดินแดน ไม่ต้องตัดหัวเรียนแม้ยังเรียนอยู่ม.ปลาย มีทั้งหญิงทั้งชายมาศึกษาเล่าเรียน ทั้งผู้สาวสวยอึดถึกทนยังภาค
ครับพี่เตย
สถานีนี้นะคะก็เป็นสถานีการยิงปืนด้วยกระสุนจริง ซึ่งน้องๆนักศึกษาวิชาทหารนะคะ จะต้องยิงทุกคนเลยวันนี้
ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉัน
ครับนี่คือที่พี่เตยบอกว่ายิงปืนแม่นที่สุดใช่ไหม
ค่ะคนไม่
ยิงได้กี่คะแนนครับเนี่ย
นะคะห้าสิบแปดค่ะ
ห้าสิบแปด
เต็มสามร้อย
โอ้โห
ร้อย
นี่แม่นยังไงความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ งั้นงั้น
ครั้งแรกไหมยิงครั้งแรกไหม
ไม่ใช่ครั้งแรก
กี่ครั้งละ
สามค่ะ
สามได้อะไรจากการฝึกบ้างดีกว่า
ได้ขนมปี๊บค่ะ
ขนมปี๊บ แม่ครัวเขาทำไว้ให้ใช่ไหมครับ
ใช่นี่ วันนี้จัดมาในธีมสีชมพูค่ะ เป็นไงคะแม่ครัวของเรา
น่ารักมากเลย
ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำ
น้องหันหน้ามาอย่างเงี้ย
คุณครูฝึกใจดี
ใจดีไหม
กองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหารข้าคือนสท ข้าคือรอดอ รักษาดินแดน ข้าคือนสท ข้าคือรอดอ รักษาดินแดน